และเดี๋ยวเราไปคุยน้องอั๋นนะครับ
โอ้ยติดคอเลย
คุณนราธิปนะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง
อ๋อขออภัยค่ะ อ่ะ
BCC Channel นะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับ
ค่ะ
อ่าเลยครับ
สวัสดีครับน้องอั๋นครับ
อ่าน้องอั๋นสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
น้องอั๋นจะฟันธงใครครับ
ครับ
เออ
อาร์เจนตินาหรือว่าเยอรมันครับ
หรือว่าเยอรมันครับ
เยอรมันดีกว่าครับ
อ่าเยอรมัน
อ่า
นี่
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าสามคนที่เยอรมันชนะนี่ผมไม่จ่ายค่าตัวหมดเลยนะครับ
อ่าแล้วถ้า ถ้าอาร์เจนตินาแบบอ่ะ
อาร์เจนตินาชนะก็ไม่จ่ายครับ
อ๋อเอง
เรามาจ่ายกันแบบสนุกไงเรา
อ่าเหรอ
จ่ายแบบสนุก
การพนันเราไม่เอา
ถ้า
การพนัน
การ
ความเห็นไม่
ไม่เอา
จัดรายการก็ไม่เอา
ตรงกันความอย่างนี้แสดงว่าความเห็นเราไม่ตรงกันนะ
แต่เราอยู่ด้วยกันได้อ่า
อ่
อ๋อครับ
ครับอย่างนี้น้องอั๋นวันนั้นคุณวุฒิเนี่ยแกตอนนี้ไอเดียแกกระฉูดเรื่องหุ้นน่ะ
าจะได้กันได้
แล้วแกก็ฝากการบ้านน้องอั๋นเยอะไปหมดเลย
เออ
เดี๋ยวตัวนู้นอีกแกกระซิบผมอีกแล้วจะมีตัวไหนต่ออีกนะ
อ้าวแก้โจทย์หน่อย
เออ
เออ
แต่เดี๋ยวตัวนี้เราไปไว้ทิ้งท้าย แต่ตอนแรกที่วันนั้นฝากตั้งแต่บีแลนด์
บีแลนด์ครับ
ดีแล้ว
ดีแลนด์เออเป็นยังไง
อ่า อย่างนี้เรามาเริ่มกันที่บีแลนด์ก่อนว่าเป็นยังไงครับ
อ้าวเชิญ
บีแลนด์เมื่อวันศุกร์ปิดเอ่อ หนึ่งจุดเก้าศูนย์กับบาท
หนึ่งจุดเก้า
อ๋อ
เก้าสิบตังค์ครับ
ศูนย์ค่ะ
ครับ
ก็บวกบวกขึ้นมาสองสตางค์ครับตอนนี้พี
อ๋อ
อีก็อยู่ประมาณสิบแปด
อ๋อ
ประมาณสิบแปดกว่าๆนิดหน่อยครับแล้ว book value ก็อยู่
อ๋อ
ศูนย์จุดแปดสอง เอ่อ ศูนย์จุดแปดสอง ครับ
โอ้ครับ
ครับ
ก็ก็น่าสนใจครับตัวตัว บีแลนด์ตรงนี้ครับก็
อืม
ปีกำไร ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับคือคือต้องบอกก่อนครับว่างบของปี บีแลนด์ครับเขาจะนับเป็นตั้งแต่เดือนสาม
ครับ
ครับ
อ๋อ
อย่างปีหนึ่งสามก็มาถึงเดือนสามปีหนึ่งสี่ก็จะนับเป็น book book ปีครับเขาจะไม่นับตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบสองครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับเป็น
อ๋อครับครับ
ก็ปีที่แล้วทั้งปีก็ของเขาก็กำไรสุทธิประมาณ
บุ๊กปี
สองพัน กว่าล้าน
โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมครับ
ก็แล้วก็เพิ่งจะเอ่อให้ปันผลไปสี่สตางค์
อ๋อครับ
อืมจริง
เมื่อวัน เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่เจ็ดเมื่อวีคที่แล้วนี่เองครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อครับ
ก็ราคาทำขึ้นไปสูงสุดห้าสิบสองวีคก็หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์
อืม
อ๋อครับ
ต่ำสุดก็หนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์ก็ก็ยังดูแล้วราคาหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์ก็น่าสนใจอยู่นะครับที่
โอ้ครับ
อืม
ราคาปิดตอนนี้ครับ
ครับ
ครับครับ
ซึ่งเทียบเทียบสัดส่วนหนี้สินของของตัว บีแลนด์นะครับ
ครับ
มันก็ยังอยู่เอ่ออย่างปีหนึ่งสามมีหนี้สินอยู่ประมาณหมื่นกว่าล้านแล้วตอน
อืม
อ๋อ
มาถึงปีนี้ครับปีหนึ่งสี่มีหนี้สินอยู่ เจ็ดพัน กว่าล้าน
อ๋อหมื่นกว่าล้านเจ็ดพันกว่าล้านก็ดีขึ้นนะ
ครับ ก็
คือคือดี
หนี้สินลดลง
หาย
ขึ้นนะครับลดลง
อ๋อ
ไปสามหายไปสามพัน
ด้วยครับแล้วเรื่อง asset อะไรเงี้ยครับคือสินทรัพย์ของเขาอะครับ
ครับ
ครับ
ก็มามีปีหนึ่งสี่นี่ครับมี ห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านแล้วครับ
โอ
สัด้ส่วนมันมันมันต่างแล้วก็คือหุ้นมันก็น่าสนใจ
อ่า
โอ
ที่จะ
ค่ะ
้
เข้าไปไปลงทุนตัวนี้ครับก็ธุรกิจของเขาก็คือพวกเมืองทองไงครับ
โอ้ อ๋อ
อ๋อเอาแล้
เออ
ไอเขาเขา
ว
ใช่
เล่นไหม
โครงการ
แยกออกมาหรือ
เนี่ยเออ
เมืองทอง
ยังครับไอ Impact เมืองทองอะไรนี้หรือว่ารวมก็คือเป็นบริษัท holding ไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เขาจะแยกเป็นบริษัทเออหลายๆอย่างที่ดูแลกิจการอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อครับ อื มครับครับ
อืม
ในส่วนของ Impact ด้วยส่วนของห้องประชุมห้องที่จัดคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ของเขาไงครับ
โอ้โห ครับ อ๋ออ๋อครับครับ
มีทั้งโรงแรมด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
โอ้โห
ครับ
หลายๆหลายๆที่หลายๆอย่างหลายกิจการนะครับ
สุดยอดเลย ครับ
ครับ
ก็น่าสนใจครับ
อืม
อืม
อาณาจักรแล้วอีกอย่างนึงคือตอนนี้รถไฟฟ้าก็ไปจอดถึงก็เลยทำให้มูลค่ามันอาจจะ
ครับ อ๋อ
ปรับขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับ
โอ
อืมมูลค่าเพิ่
้ย
อืม
มเนาะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปเมืองทองผมชอบอย่างหนึ่งนะเขาทำทั้งลิฟต์นะบันไดเลื่อนอะไร
ใช่ครับ
เหรอฮะ
นะจุดเชื่อมจากที่ลงทางด่วนหรืออะไรแล้วถ้าเกิดเราไม่เอารถไปนะมันก็สบายเลยนะเขาทำแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สบายใช่ครับ
Impact เออแบบ
อ๋อ
จุคนได้เยอะใช่ไหมฮะแล้วตรงนี้จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่ทำส่งผลต่อตัวแม่อย่างบีแลนด์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับก็น่าสนใจครับตัวนี้
อืมครับ
ก็
แล้วอย่างนี้อ่ะเชิญเชิญน้องอั๋นครับ
ครับ เออเชิญเชิญคุณทำเลยก็ได้ครับ
อย่างนี้ผมผมอยากจะเรียนถามนิดนึงว่ากรอบที่เราควรจะเล่นกับตัวบีแลนนะในในมุมมองน้องอั๋นนะ
อืม
ว่ามันจะขึ้นไปได้จาก หนึ่งจุดเก้า เนี่ยน้องอั๋นมองไว้ประมาณเท่าไหร่สองบาทเท่า
ถ้า
อ๋อ
ไหร่ดี
ถ้าช่วงช่วงช่วง
เพดานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ฮะ
ใกล้ๆระยะสั้นๆนี้อาจจะได้
ครับ
สองจุดหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง
อืมสองจุดหนึ่งนะครับ
สองจุดหนึ่ง
ค่ะ
สองบาทสิบตังค์เนี่ยนะฮะ
นะโอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
ไม่ต้องใช้เวลานานไหมน้องอั๋นถ้าคุณวุฒิกับคุณเบนตอนนี้
ก็ช่วง สองวิคสองวิคนี้ครับก็อาจจะ
อ๋อ
อืม
แต่
โอ้
สอง
ช่วงนี้มันอาจ
วิสองวิ
วีคเนี่ย
จะเพิ่ง
เองเหรอคะค่ะ
ครับ
อาจจะอาจจะเพิ่งออกปันผลไปอาจจะต้องใช้เวลาประมาณภายในเดือนเดือนนี้หรือสองหรือสองสามวิคอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ โอ
อื
้
ม
น่าจะน่าจะทำไปได้ครับขึ้นไปได้
น่าจะพอทำกำไรได้และถ้าในทางกลับกันขอเรียนถามเพิ่มเติมว่ามันมีโอกาสจะลงไหมถ้าอย่างเนี้ยเราเราต้องเผื่อไว้
โอกาสจะลงก็ต้องมีครับเพราะว่าหุ้นมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วครับเป็นปกติโดยของ
อืม
ครับ
ครับ
ของวัฏจักรของหุ้นขึ้นสูงสุดก็ต้องมีลงต่ำสุดนะครับ
อืมครับ ครับครับ
ก็น่าจะอยู่ประมาณถ้า
อืม
เอ่ออาจจะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งจุดแปด
โอ
อืม้
แปดแปดแปดเจ็ด ครับแถวๆนี้ครับ
โอ้
อ๋อครับ
ครับก็คือเราเผื่อไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเราไปรอสมมุติว่าผมใจเย็นๆเลยนะกับคุณวุฒิคุณเบนเพราะตะกี้แกไปกู้กสิกรมาแล้วกับพี่บูเนี่ยแล้วแกรอไว้เลยนะถ้าถ้าหนึ่งจุดหนึ่งจุดแปดเจ็ดหนึ่งจุดแปดแปดถ้ามีโอกาสก็ซื้อได้
ก็
อ๋อให้ไปช้อนเราตอนนั้นเลย
มั้ยถ้ามุมมองน้องอ่านเออเออ
ซื้อได้ครับใช่ครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างนึงคือ
อืม
เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะต้องเอ่อคือช่วงนี้ครับ
ครับ
ยังไง
อย่างบีแลนด์ตอนนี้มันจะอาจอาจจะต้องคือเพิ่งออกออกปันผลนี้ครับเพราะว่าปีนี้เขาอาจจะออกปันผลปีละครั้งนี้ก็อาจจะ
โอ้ครับ
อ่า
เออ
ครับ
อาจไปหาหุ้นบลูชิพเล่นก่อนอะไรเงี้ยครับที่แบบว่า
อืมโอ้
อืม
ช่วงเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเก้าที่จะมีกำลังปันผลอะไรเงี้ยครับ
โอ้ โอ้ครับ
เออ
งบการเงินไตรมาสสองกำลังจะออกอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
โอ้ครับแล้วอย่าง
แต่ของบีแลนด์อาจจะเป็นงบการเงินไตรมาสหนึ่งไงครับ
โอ
อื้ มครับครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าในในหมวดเดียวกันแล้วกันนะเราดูบีแลนมาแล้วน้องอั๋นมีในใจเพิ่มเติมไหมที่อยากจะแนะนำท่านคุณวุฒิกับคุณเบน
อ๋อพอดี มีมีมีตัวแสนสิริครับ
อ๋อแสนสิริ
อืม
แสนสิริ
นะเป็น
สาย
แสน
ยังไงครับ
ตัวนี้ก็น่าสนใจครับเมื่อวัน
สิริ
ครับ
ศุกร์นี่บวกบวกขึ้นมาสิบสี่สตางค์เลย
โอ้สิบสี่ตังค์เลยเหรอครับ
อืม
อืม
เยอะเยอะอยู่พอสมควรครับก็
ครับ
ครับครับ
คิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็วันศุกร์นี่บวกประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าวันศุกร์ปิดอยู่ที่เอ่อสองบาทสามสิบหกสตางค์ครับ
อืม อ๋อครับ
แล้วอีกอย่างตัวนี้ พี อี ก็ไม่สูงครับ พีอีแค่แปด
อ๋อครับ
แปดเท่าเนี่ยครับแล้วก็ book value นี่
อ๋อ ครับ
หนึ่งจุดสองเจ็ด เนี่ยครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
หนึ่ง
ครับ
เหรอครับ
จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อแล้วดีเวเดนก็ดีด้วยใช่ไหมจ่ายปันผลก็ถือว่าดี
อืม
จ่ายปันผลใช่ครับก็จ่ายปันผลก็ต่อเนื่องครับ
นะในช่วงที่ผ่านมา อ๋อ
อืม
อย่างล่าสุดของปีหนึ่งสี่ที่เพิ่งเพิ่งออกไปเนี่ยครับตอน
ครับครับ ครับท่านครับ
อืม
ตอนช่วงต้นประมาณเดือนเอ่อ ประมาณเดือนสามเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
เอ็กซ์ ดี วันที่สิบสามเดือนสามเนี่ยครับ
อ๋อสิบสามเดือนสามครับ
เออ
ผลประกอบการของปีปีหนึ่งสามครับ
ครับ
ให้สิบให้สิบสตางค์ครับ
โอ้สิบสามสิบสตางค์ถือว่าในหมวดหุ้น
อืมถือว่าเยอะนะฮะ
ได้เยอะครับ
สองบาทกว่าใช่ไหมฮะ
จากหุ้นสองบาทกว่านี่ถือว่าเยอะ
อืมก็ถือว่าห้า
ถือว่าเยอะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ได้เนาะ
น่าสนใจครับ
อ่า
อืมอืม
แล้วอย่าง พี อี นี้ก็ยังไม่สูงมากก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่
อ๋อครับ
ซื้อเก็บสะสมได้เลยครับ
อืมก็เป็น
น่า
อ๋อ
หมวดที่น่าสนใจที่น้องอั๋นมองแต่ว่าขอขออีกอีกละอีกละแก๊ปว่าถ้าสองบาทสามหกเนี่ยน้องอั๋นมองว่าในเอาขอสักอ่าสามสี่อาทิตย์ละกันเนี่ยเทียบเท่ากับตัวบีแลนเนี่ยโอกาสมันจะขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่
สนใจครับ น่าน่าจะน่าจะสองบาทห้าสิบนะ
สองบาทห้าสิบนะครับ
สองบาทห้าสิบ
สองบาทห้าสิบ
สองวีคนี้นะฮะประมาณสองสอง
ประมาณสองสามสามสี่วิคเนี่ยไม่เกินเดือนหนึ่งเนี่ยถ้ามันจะวิ่งเนี่ยนะน้องอั๋นมองในแก๊ปว่าน่าจะได้ประมาณสองบาทห้าสิบใช่ไหมครับ
เพราะว่าช่วงก่อนเอ่อห้าสิบสองสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ
เอ่อตัวบีแลนนี่เขาเคยขึ้นไปสูงสุดที่
โอ้ นี่แหละ
เออสามบาทสิบสี่สตางค์
โอ
แต่แต่ถ้าเกิดมากกว่าห้าสิบสองสัปดาห์
อืม้น่ะ
ครับ
มันจะประมาณอยู่ห้าบาทหกบาทนะครับตัว
อืม
อ๋อ
ตัวแสนสิริเนี่ยครับ
อ๋อแสนสิรินี่ใช่ไหมฮะก็คือก็คือโอกาสที่มันจะวิ่งกลับไปสู่สามบาทกว่าเป็น
ใช่ครับ
step แรกก็มีโอกาสเหมือนกันนะถ้าเศรษฐกิจดีๆ
มีโอกาสครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คือซื้อเก็บระยะยาวหน่อยครับตัวตัวแสนสิริเนี่ยครับเพราะว่า
อ๋อ
อืม
โครงการของเขาก็ น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีมีหลายๆโครงการอยู่
อืม อ๋อที่ดินเขาก็ดีนะแต่พอดีที่ที่เราเราเราเรียนถามน้องอั๋นตรงนี้ในในหมวดอุตสาหกรรมพวกอสังหาเพราะตะกี้เราคุยกับพี่บูที่เป็นท่านผู้บริหารของกสิกรแล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยครึ่งครึ่งหลังไตรมาสสามสี่เนี่ยอ่าคอนโดอะไรเริ่มจะกลับมาแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
บ้านเบิร์นอะไรเงี้ยการปล่อยการขายอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลต่อการบริษัทที่ที่เขาทำธุรกิจตรงนี้อยู่อย่างแสนสิริและแลนด์เฮาส์หรืออะไรต่างๆทำให้ขายได้เยอะขึ้นอะไรขึ้นมันก็จะทำส่งผลต่อหุ้นด้วยไหมครับน้องอั๋นมองครับ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ครับ
และอีกอย่างนึงก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อเมื่อช่วงแรกๆครับที่รถไฟฟ้าก็ตอนนี้ก็ผ่านหลายๆเส้นทางก็อาจจะทำให้
ครับครับ อืม ครับ
อืม
มูลค่ามันอาจจะปรับเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
ม
คนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยตรงนี้เข้าไปซื้อปุ๊บเอาสะดวกสบายมีรถไฟฟ้าผ่านก็อาจจะใช้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋ออืม โอ
ไม่ต้องไปนั่งรถติดอะไรอย่างเงี้ย
้ ครับ อืมแต่ตอนนี้ผมเป็นยง
และอย่างโครงการครับของบีแลนด์ที่ของแสนสิริก็จะมีทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์แล้วก็คอนโดมิเนียมหลายๆที่ครับ
ครับ อืม โอ้ครับน้องอั๋นแต่แต่ที่ตอนนี้ผมเป็นกังวลมากเลยนะคุณวุฒิคุณเบนนะน้องอั๋นนะฮะผมวิ่งขับรถนะผมขับมาเป็นสิบกว่าปีใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
สมัยก่อนผมยังเห็นปั๊มน้ำมันเห็นที่โล่งๆนะแต่เดี๋ยวนี้ผมเห็นไปถึงนะมันเปลี่
อืม
<laughs>
ยนหมดเลยยิ่ง
เปลี่ยนหมดเลย
เออ
เส้นที่เป็นรถไฟฟ้านะน้องอั๋นนะมีอ่าแผ่นอลูซิงค์มาปิดหมดแล้วเตรียมจะขึ้นโครงการใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยเออ
คอนโดใช่ไหมครับ
เออ
ถ้าส่วนใหญ่แล้วก็
อืม
เออมัน
บ้านเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะเลยนะวิวัฒนาการในประเทศไทยเราเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนในกรุงเทพนะที่มี
อืม
อืม
รถไฟฟ้าอะไรอย่างแถวบ้านผมเนี่ยจรัญนะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยสมัยก่อนยังเป็นที่โล่งๆอะไรนะฮะ
อืม
อ่า
ค่ะ
น้องอ่านนะเดี๋ยวนี้โอ้โห
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นทั้งรถไฟฟ้ามาผ่านถึงใช่ไหมครับ
ขึ้น ฮะ ฮะ ใช่ใช่มันก็เลยจะส่งผลต่อหมวดอสังหาริมทรัพย์ด้วยไหมครับน้องอั๋นมองว่า
ใช่ครับก็ก็น่าจะส่งผลครับเพราะว่าเหมือนเหมือนก็เหมือนกับว่าความเจริญเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบที่มี
ครับ อื ม
อะไรที่มัน เอ่อคมนาคมสะดวก
ครับ
เข้าไปปุ๊บมันก็เลยทำให้แบบว่ามูลค่าของอะไรหลายอย่างเศรษฐกิจหลายอย่างตรงแถวๆช่วงแถวนั้นก็อาจจะดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม โอ
อ๋อครับ
้ และถ้า
ก็เหมือนกับที่พารากอนศูนย์ศูนย์กลางของสยามครับโอ้ยคนจะเยอะแยะมากขายของขายอะไรก็ขายได้ครับ
อืม โอ้ใช่ใช่ โอ้โห โอ้ ใช่โอ้
อืม
ใช่ไหมครับ
โห
อย่างนี้คุณเฮาต้องคุณเฮาหรือคุณเบนเนี่ยต้องไปซื้อที่ป่าตรงแถวนั้นเยอะนะ
วันนั้นผมไปอ่ะผมไปขายเสียงผมอ่ะร้องเพลงให้เขาฟัง
อา
ครับ
ดีดกีตาร์แบบเมืองนอกตึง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 
อ่าแล้วแล้วใส่ใส่ใส่แว่นดำอ่ะ
ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครให้เลยอ่ะโอ้โหโหมันเครียดมากแล้วน้อง
ครับ
ทีนี้
อั๋นละและเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่คุณวุฒิเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังมีอีกตัวหนึ่งที่ฝากน้องอั๋นไว้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
แม้จะ
น้องอั๋นมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
อา
ครับ
อ่ะอ่ะรบกวนอีกนิดนึงนะก่อนที่คุณวุฒิจะไปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ต้องไป
ก็
เออ
สัปดาห์หน้าแล้วคุณวุฒิอ่ะน้องอั๋นเชิญอีกตัวหนึ่งก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวจะฝากสัปดาห์หน้า
ครับครับ
ครับก็มีตัวตัว
อาๆ
คิว House นี่ก็น่าสนใจครับเพราะว่าราคาหุ้นก็ยังไม่สูงมากครับตัว
ครับครับ อืมคิว
ครับ
เมื่อวันศุกร์ก็ปิดแค่สามบาทเก้าสิบหกสตางค์ก็บวกบวกขึ้นมาสี่สตางค์ครับ
เฮานะ อ๋อครับ อ๋อครับ
อ่า
แล้วพี อี ก็ไม่สูงครับ พี อีแค่สิบ
ครับ อ๋อพีขีดครับ
สิบจุดแปดหกเนี่ยครับแล้ว book value ก็
ครับ
สองจุดศูนย์สาม เนี่ยครับ
ครับ
อืม
แม้วันนี้มีแต่อังสอสังหาทั้ง
ซึ่งก็น่าสนใจ
โอ้
อสัง
นั้นเลย
ให้ให้ให้น้อง
หา
ครับ
อั๋นเขาเน้นหมวดอสังหาเลยเพราะว่า
เออ
เราจะเน้นเป็นหมวดหมวดดีกว่า
เออเราจะเน้นเป็นหมวดเลยนะฮะแต่ถ้า
อา
ไม่เดี๋ยวผมก็จะฝากหมวดหนึ่งอสังหาเหมือนกันเดี๋ยว
ฮะ ครับ
อา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่าให้ให้คุณอ่านฟันธงอ่ะ
แต่แต่เดี๋ยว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 เราต่อ อ่าคิวเฮาอีกนิดนึง
เออ
น้องอั๋นมองว่าโอกาสอ่าประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยโอกาสมันจะวิ่งถึงเท่าไหร่ที่ที่วิเคราะห์อย่างเงี้ยครับ
แล้ว เดือนหนึ่งก็ได้น่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณสี่บาทถึงสี่บาทสิบตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้เพราะ
อื
อืม
ว่าอาจตอนนี้เพราะว่าเขาจ่ายผลประกอบการประมาณปีละครั้งเลยครับก็
มครับ โอ้ครับครับ
เงินก็อาจจะไปอยู่ตรงช่วงแบบที่ให้ปันผลตอนช่วงประมาณสิงหากันยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อ๋อครับ
อืม
ที่อย่างหุ้นพวกกลุ่มพลังงาน
ครับ
ใช่ไหมครับกลุ่มอะไรหลายๆอย่างที่เขาให้ปันผลกันเยอะๆครับ
ครับ
อืมอืม
ทั้งกลุ่มแบงก์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อครับครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้อย่างอย่างเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต่างชาติก็เข้ามาซื้อโอ้โหเยอะมากเลยครับ
อืมโอ้เยอะนะ
อืมซื้อไป
ประมาณสามสามพัน
สามพัน
สามพันกว่าล้านนะ
สามพันกว่าล้านสามพัน
เออ
อืม
ห้าร้อยกว่าล้านนะครับ
โอ้โหเห็น
อืม
ก็อาจจะไปรอเก็งกำไรที่ได้ปันผลหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืมครับ
อาจจะเป็นไปได้ครับ
อืมแต่วันนั้นผมเห็นพี่พี่นักลงทุนต่างชาติมาแถวบ้านผมแล้วทำ
นี่
เออ
กระเป๋าตก
แล้วคุณไป
เหรอ
ผมไปเก็บไว้ <laughs> แต่ในนั้นพอดีมันไม่มีอะไรเพราะซื้อหุ้นไป
<laughs>
อ๋อเขาซื้อหุ้นไปแล้วนะ
แล้วเพราะซื้อเยอะช่วงนี้
เพราะซื้อเยอะ
และในจำนวนสามตัวมีคิวเฮาส์มีบีแลมี
อือฮะ
มีแสนสิริ
ซิริ อ่าน้องอั๋นชอบตัวไหนมากที่สุดครับขอรบกวนหน่อยครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ชอบทุกตัวครับ
<laughs> ชอบทุกตัว
อ่าชอบทุกตัว
เพราะว่า มาลงทุนไม่มากไงครับลงทุน
โอ้ครับ
อ่า
แค่หุ้นละบาทสองบาทอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
ครับครับ
ก็
เก็บสักสองสามพันหุ้นก็ใช้เงินไม่เยอะมากไงครับ
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็คือตามสไตล์น้องอั๋นก็คือทยอยเก็บ
ทีนี้ ทีนี้อ่า
ใช่ครับ
อ่า
อืมโอเคนะ
ครับ
ค่อยๆ
คุณวุฒิ
แล้วก็
ทยอยซื้ออะไรอย่างนี้ครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างคิวเฮาก็
ทีนี้
ครับ
อาจจะมีเป็นบริษัทที่เอออย่างแลนด์แอนด์เฮาก็ยังเป็นเหมือนกับไขว้เขวกันอยู่อะไรอย่างนี้ครับ
อืม อื มเป็นของในเครือในเครือแลนด์
เอ่อไขว้หุ้นไขว้หุ้นกันอยู่
เป็นในเครือกันนะครับอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
แอนด์เฮาส์อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เอ่อ
ก็คิวเฮาส์แลนด์แอนด์เฮาส์เอเชียนพ r พอเพอร์ตี้อะไรต่างๆ
เออ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็หุ้นแต่ละตัว
อ่าคุณคุณวุฒิมีอะไรจะฝากหน่อยน้องอั๋น
ทีนี้ ผมถามคุณอันว่าจำหุ้นเก่าตัวหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้ชื่อ เอ คิว อ่ะผม
เอ คิว
เอ คิว อ่ะผมอยากจะให้คุณอันเนี่ยไว้ทำการบ้าน เอ คิว ตัวนี้หน่อย
เอคิว
มันมันหมวดอะไรพอ
แต่ว่าหมวด
มันอะไรคะพี่
จะรู้ไหม
อสังหา
หมวดสังหา เอคิว
คุณคุณคุณอันไม่ทราบจำได้ไหมเมื่อก่อน
อสังหา
เค เอ็ม ซี อ่ะ
เค เอ็ม ซี ที่ขายรถป่ะขายรถเบนซ์ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ขายบ้านอ่ะกฤษดา
<laughs> กฤษดา
หมวด
นครกฤษ
มหานครแบบ
อสังหา
ดานคร
ครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ออกจากหมวดรีแฮปโก้นะเปลี่ยนชื่อเป็น
อ๋อ
เอ คิว
เอ คิว นะครับ
อืม
คิว
ครับอย่างนี้ฝากน้องอั๋นช่วยทำการบ้านตัวเอคิวหน่อยได้ไหมครับ
เออฝากน้องอันช่วยทำการบ้านตัวเอคิวหน่อยได้ไหม
ครับครับได้ครับ
ครับ
แต่ถ้าถ้าอีคิวเนี่ยมาทางผมได้
เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมไปดู
เออ
<laughs>
เหมาะสำหรับคุณ
ถ้า ถ้าเอ
เพราะเขาไป
คิว
ไปปรับแต่เอ่ออะไรนะเขาเรียกเปลี่ยนไปเกาหลีมาเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนผู้ถือหุ้นอะไรปรับโฉมใหม่อะไรเป็นเอคิว
ไปเกาหลีเปลี่ยนโฉมนะปรับโฉมนะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวอย่างนี้ต้องอุ้ยคุณคุณวุฒิที่คุณทำร้ายจิตใจผมมากเลยนะน้องอั๋นนี่ต้องเตรียมการบ้านเยอะเลย
อ้าว
ไม่ต้องคือ
นะ
ครับ
อย่างนี้พอสมัยก่อนเนี่ย
เค เอ็ม ซีเก่า
เค เอ็ม ซี สมัยก่อนเนี่ยหุ้นที่ฮิตที่สุดเลยนะ
ครับ
มีอยู่สี่ตัว
อะไรบ้าง
บี บี ซี
อ่า
เค เอ็ม ซี แล้วก็อีกสองตัว
อ่า
เอส ซี ไอ ฟ้าใส
ฟ้าใสและอาอาอารัตนการเคหะใช่
อาร์อาร์รัตนการเคหะ
อ่า
ไหมฮะ
สี่ตัวเนี่ยนะเศรษฐีนี่
โอ้โห
นะ
พอพอพัก
อดีตเลยนะ
พอพักเที่ยงเที่ยงครึ่งเนี่ยนะกินหูฉลามมันตลอด
โอ้ อืมแต่สี่ตัวเนี่ยบ้านผมนะคุณพ่อผมเนี่ยเจอสี่ตัวนี้ปาดเหงื่อตลอดเลยนะครับแม่
โอ้โห เออ <laughs>
<laughs> เครียดเลยนะครับสี่ตัว
ครับครับครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราฝากตัว เอ คิว นะครับน้องอั๋นนะครับแล้วเดี๋ยวเสาร์
สัปดาห์หน้า
ครับ
หน้าเรามาคุยกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับน้องอั๋นครับ
ครับผมครับครับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องอั๋นนะครับคุณนราธิปนะครับอัมพรศิริรัตน์นะครับท่านเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษของทาง
อัมพรศรีรัตน์
BCC Channel เรานะครับ
ค่ะ
เออ
เราวิเคราะห์หุ้นแบบตลกกันนะครับไม่ซีเรียสนะครับ
เออ ไม่ไม่แต่ไม่ซี